Infinity จำหน่ายเกมแท้ราคาถูกซื้อง่ายได้ชัวร์ โอเคครับกล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาปิยดายาท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม uke-uke อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันในเกม avable Online นั่นเองนะครับผมนี่นะครับเรามาเริ่มเกมกันเลย ซึ่งเกมนี้นะครับพี่เข้ามาเล่นเป็นครั้งแรกนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้พี่เข้ามาสร้างตัวละครไว้แล้ว แค่นั้นเองนะครับ ยังไม่ได้เริ่มเล่นอะไรเลยนะ ก็มาดูกันนะครับว่ามันจะน่าเล่นขนาดไหนนะครับเริ่มมานี่พี่รู้สึกประทับใจกับภาพนะครับ ก็โอ้คล้ายๆเล่นบนคอมเลยนะนะครับ เป็นเกมมือถือที่ภาพสวยเลยทีเดียวนะ แต่งตัวละครก็ได้พอสมควรเลยนะครับ ก็มีแต่งหน้านะครับ โครงหน้านะครับ แล้วก็สีผมทรงผมแล้วก็สีผิวนะครับ ก็ไปแต่งกันได้เลยนะจ๊ะ ตัวที่ก็หน้าตาประมาณนี้นะ คราวนี้ก็มีเซิร์ฟเวอร์ให้เล่นมากมายนะครับ ประมาณกี่เซิร์ฟเนี่ย อ๋อมีเซิร์ฟเดียวนะครับ จะแบ่งเป็น channel ทั้งหมด สิบ channel นะครับ เราก็เข้า channel ที่หนึ่งกันแล้วกัน โอเคครับ เข้ามาแล้วนะครับ แต่ตัวเกมยังไม่มีภาษาไทยนะ แต่ก็น่าจะเล่นได้ไม่ยากเลยนะครับ เกมออนไลน์เล่นง่ายตายเนาะนะครับ เริ่มมาก็จะเหมือนมีระบบสอนเล่นเนาะใช่ไหมเนี่ยให้เราวิ่งมาตรงนี้แล้วก็กดเข้าไปคุยกับเขา อ่า มันจะมีเส้นทางนำนะครับ ให้เราวิ่งไปนะครับ ในทางที่แบบมันบอกนะครับ เราก็แค่เดินตามมา กดลากอย่างนี้ได้นะครับ มันจะเป็นการหมุนค้างนะครับ ถ้าเรามาแต้มๆอย่างนี้มันจะไม่ค่อยไปเนาะ เกมก็คอยบอกนะครับ ว่าให้เราไปทางไหนเนี่ยเห็นปะมันจะมีลูกศรบอก แล้วก็แค่เดินตามไปครับ ไม่ยากเลย กดเข้าไป ฟึบอ๋อ โอเค แล้วก็กดเข้าไปนะครับ รับคงรับ quest นี่ครับ ก็แค่ง่ายๆนะครับ กดรับ quest ไปนะครับ ไม่มีอะไรยากนะฮะ Practice Quest โอเค เราก็รับ quest เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะเป็นเส้นสีแดงคือให้เราวิ่งไปนะครับ ก็น่าจะให้เราฆ่าใช่ไหมอ่ะ ลองฆ่าดูครับ กดอันนี้ครับ นี่ กดปุ่มเขียวๆที่พี่กดน่าจะขึ้นบนจอนะ เออ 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 นี่ มาดิ มาดิ โอเค เรียบร้อย เออ ไปตีเผื่อไปตี ตีหมู โอเค ตีแล้วก็ฟัน <laughs> ตีแล้วต้องฆ่าให้ตายครับ อุตส่าห์ตีทั้งทีนะแป๊บเดียวเลเวลสามแล้วอะโอเคเลยนะ เราค่อยๆเรียนรู้ระบบไปครับ นี่ report นี่อ๋อให้เรา report คือส่ง quest นั่นเองนะครับ โอเค ตามนี้เลย ไม่ยากใช่ไหม transfer move to sky โอเค มันจะ warp นะครับ มันให้เราไปที่ field นะครับ กลาง field ฮึบโอ้ให้เราสู้กับไอ้นี่เหรอ โอเคมา มา มาสู้กันเลยเออมี skill ครับ มี skill อ๋อนี่โดด โอ้ยตีผิดทางแล้วน้อง ตีผิดทางแล้วน้อง ลุมลุมมันลุมมันลุมมัน ไอ้มังกร ไอ้ไดโนเสาร์ไอ้ไอ้ไอ้ ฟันฟัน อ๋อมีกิ้งครับ สีแดงคือกิ้งนะครับลบลบลบโอ้ย เจ็บเจ็บโดนโดน ตายตาย โอเค เรียบร้อยครับฆ่าเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มากดส่ง quest ครับ นี่ แล้วก็ report นี่ครับ เป็นการส่ง quest อ๋อ level up ไว้เราเลือกคลาสครับโอ้มีอะไรบ้างเนี่ย เดี๋ยว Warrior นะครับ ก็เว็บเอ่อ class that show strength ก็แบบตีระยะประชิดแรงนะครับ แล้วก็ skill move นะครับ ที่แบบพุ่งเข้าไปโจมตีอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็สร้างความเสียหายแบบมหาศาลนั่นเองอ่ะแบบอารมณ์ประมาณสายตีใกล้นั่นแหละอะ Warrior ก็นักรบนะครับ ใช้ดาบ แต่ว่าเกมนี้เหมือนจะใช้ได้หลายอย่างนะครับ ก็มีระบุไว้ชัดเจนนะครับ Dagger คือมีดนะครับ One Hand Sword นี่คือดาบมือเดียว แล้วก็ดาบสองมือนะครับ แล้วก็ Blunt Weapon Axe ก็พวกลูกตุ้ม พวกขวานอะไรอย่างงี้มั้งนะ แล้วก็มี Rogue นะครับที่อ่าอาชีพนี้ก็จะแบบตีใกล้เหมือนกันเนาะ แล้วก็ตีไกลได้เหมือนกัน โอ้โห ได้สองอย่างเลยเนาะ ก็แบบอ่าแบบมีสไตล์การเล่นแบบปรับเปลี่ยนได้มากมายนะครับ ก็อารมณ์ประมาณแบบฟรีสไตล์อ่ะเนาะ ก็มีอาวุธที่ใช้ก็คือมี dagger แล้วก็ one hand sword นะครับสองอย่างนะแล้วก็มี ranger นั่นเองนะครับ แล้วก็เอ่ออาชีพนี้เป็นแบบอาชีพที่โจมตีระยะไกลนะครับ ก็ใช้ธนูกับปืนนะครับ Creator นะครับ Classes ครับเอ่อ fighting and also อาวุธที่ใช้นี่คล้ายๆ Warrior เลยนะ แต่รู้สึกเหมือนจะมี skill ที่แบบสร้างของสร้าง item นะมาช่วยในการต่อสู้หรือว่าช่วยในปาร์ตี้อะไรอย่างนี้นะครับอ๋อมีอ๋อแล้วก็มี Magician นั่นเองนะครับ ก็เป็นสายจอมเวทเนาะใช้คาถาแล้วก็ใช้มีดได้นั่นเองนะครับ ใช้เวทในการโจมตีนะครับ แล้วก็ Acolyte นี่ก็จะเป็น support นะครับ แบบช่วยฮิวเลือดอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็อารมณ์หมอนั่นเอง แล้วก็มี Wanderer นั่นเองนะครับ ก็เหมือนเป็นอาชีพที่สนับสนุนคลาสอื่นอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็โดยส่วนตัวนี้ชอบเล่น Warrior นะครับ ก็เอาเลย <laughs> โอเคนะครับ จะมีอาชีพให้เลือกเยอะดีนะ นี่เรากลายเป็น Warrior เรียบร้อยแล้วต่อไปไปตรงกลางนั่นนะครับ มันมีแสงพาเราไป ฮึบเราก็มาอยู่กันนะครับในเอ่อแผนที่นี้นะครับ ก็ warp มานะครับเมื่อกี้ พามาได้ไงไม่รู้นะครับ เดินเข้าจุดละ warp มาเลย นะ โอ้โหมี quest สามอันโอเค รับไปก่อน อันนี้ก็คือฆ่า monster ในแบบทุ่งหญ้านี้นะครับ ก็มี ลิฟลิท defeat สามตัว orc def แล้วก็เอ่ออ๋อให้ฆ่าตัวที่ชื่อลิฟลิทแล้วก็ฆ่า orc นะครับ แล้วก็ฆ่าอีมุยอีมูนั่นเองนะครับอีมิวอีมู สักอย่างนะครับ แล้วก็อ้ามีอีกสอง quest แล้วก็รับไปเลยนะครับ This request from Frost the shop manager have gotten used to combat โอเค ให้เก็บของ Memory of Glass นะฮะ Scarecrow Outbreak นะครับ รับไปเลยนะครับ ก็คือให้ฆ่าโทโด โทดอนนะครับ แล้วก็ วาราบีนั่นเอง ก็คือเป็น quest สำหรับฆ่านั่นเองนะครับ โอเคปะ ลุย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 ไหนไหนมีอะไรให้ฆ่ามั่งอยู่ไหนกัน หัวหัวมาสิเจ้าพวก monster อุ๊ยโหดจังวะ ฟันทีเดียวตายเราไปฆ่าตัวอื่นก็ได้ครับ นี่ ตัวเดียวเป็นของเราอือเรียบร้อย เสร็จโจ เอาเจ้าหมู หมูมันเป็น orc เหรอ มันเป็นหมูไม่ใช่ไง เราแค่เลื่อน แล้วก็ตีนี่นี่ย้ำย้ำย้ำเข้าไป เออโอเค ตายเรียบนะครับ อุ๊ย ตัวอะไรอ่ะ นี่ไง ไอตัวชื่อลิฟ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 เนี่ย เออ โอเค แล้วกดลูกศรหันหน้าที่จะตีด้วยนะครับ แต่พอตีปุ๊บเดี๋ยวมันจะล็อกเป้าให้เอง อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย นี่มันบอสใช่ไหม หรือว่าเลเวลมันเยอะกว่าเรา มันเลยขึ้นเป็นสีแดง ขวางหน้าเหรอเพื่อน ขวางหน้าเหรอ ขวางหน้าเหรอ ตายไป ตายไป เจ้านก เจ้านกน้อย โทโร่อืออือ อืม ตัวนี้มันโหดครับ ตัวนี้มันโหด แต่ไม่เกินมือเราหรอกนะ เรียบร้อย ตายไป อ่ะเราไปเจมเขาเฉย <laughs> ไป last shot เขานะครับ ไม่ดีนะไม่ดี นี่ตัวนี้เป็นของเรา อีมู มันนี่ อื้อ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันตีเรา มันตีเรา บังอาจ บังอาจ โอ้โห คนเล่นเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย รู้สึกสังคมก็ค่อนข้างดีนะครับ คือแบบเขาแบบไม่แจมกันนะครับ มีเราเนี่ยแหละเด๋อ <laughs> เด๋อไปตีของเขานะ แต่คนเขาค่อนข้างมีมารยาทนะครับ ก็จะไม่แจมกันนะครับ ถ้าแบบมีคนแจมเขาก็จะเตือนนะครับว่าแบบเอ้ยอย่ามาแจมดิอะไรเงี้ย ก็ค่อนข้างเป็นสังคมที่ดีเลยนะครับ อยู่อย่างสงบนะครับ เกมอื่นนี่แบบ พี เค กันแบบมันมือเลย แบบ <laughs> ไอ้นี่กันหน่อยนึงนะ แบบแย่งมอนกันหน่อยนึงนะตีกันหัวแตกนะ โอเค นี่เราก็ยังเป็นมิตรต่อกันนะครับ เดินสวนหน้ากันอย่างกับเพื่อน อ่ะ อันนี้เราตีคนละตัวกันนะครับ ไม่เป็นไร ดูนี่ ตรงนี้ดง ดง ดงมอน ดงมอน ตายดิตาย ตาย โอเค โอเคครับ มันมีแสงสีฟ้านำทางส่องสว่างเราไป เราลองเดินตามไปดูนะครับ อืด โอ้ย มีต้นไม้โดนตัดอยู่ตรงนี้ มันให้เรามาตรงนี้นะครับ เหมือนจะเป็นวาร์ปเหรอ อ๋อ เป็น เอ็น พี ซี นะครับ โอเค กดเข้าไป ไหน quest นี้เสร็จแล้วก็ส่งครับ quest เสร็จก็ส่งครับ โอเค เราจบภารกิจตรงนี้แล้วนะครับ มันก็จะส่งเราไปอีกที่หนึ่งนะฮะ เกมไม่ค่อยยากเลย กดกดกดไปนะ น้องๆเล่นได้กันอยู่แล้วครับ สนุกภาพสวยนะครับ โหลดฟรีด้วยนะครับ ประเด็น อ๋อ ตอนนี้เหมือนมาแบบทุ่งหญ้าเหมือนกัน แต่เป็นอีกฤดูหนึ่งนะครับ แม่คนนั้นเขาดูเท่จัง ว่าแล้วนะครับ ทำไมพวกนั้นเขาดูแบบแต่งตัวสวยกันนะครับ คือจะมีชุดขายอยู่นะครับ นะครับ เพราะใครสนใจนะครับ อยากมีชุดสวยๆก็เชิญได้ที่ item shop ได้เลยนะครับ ที่พี่เข้าไปดูเมื่อกี้นะครับ ก็ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับ วิธีเข้าก็กดตรงนี้ครับ ตรง shop นะครับ ก็เนี่ยจะมีของมากมายนะครับ แต่รอโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ ของเขาเยอะ ของเขาเยอะนะครับ เล่นโหลดนานหน่อยนะฮะ แต่ว่าการเติมต้องใช้บัตรเครดิตนะครับ ใครใช้ไม่ได้ก็นะครับ ก็ลองฝากคุณพ่อคุณแม่เติมให้ดูนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีแบบ อวตารแพ็คหรืออะไรก็ว่าไปนะครับ เนี่ยในได้ชุดสวยๆก็เชิญด้านนี้เลยนะครับ โอ้โหเพียบ พี่อดใจจะไม่ไหวแล้วแหละนะฮะ เดี๋ยว cast จบเดี๋ยวเติมแน่นอนนะครับ โหโห มัน มันตรงนี้มันเลเวลเยอะกว่าตรงเมื่อกี้นะครับ อืม โอเค เราก็ทำ quest ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ ก็ง่ายนะครับ เวลา quest จบก็จะมีแสงให้เราเดินมาส่ง quest นะครับ แบบเป็นการเตือนว่าเรา quest จบแล้วนะนะครับ หรือไม่เราก็เช็คตรงเนี้ยช่องเนี้ยว่าเราต้องฆ่าตัวไหนเพิ่มได้นะครับ หรือว่ามาดูตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่นะครับก็มี skill ให้เราเรียนนะครับ อืม เราก็เรียนไปเลยนี่ เรียน skill นะครับ เรียนไปนะครับ point เราเยอะนะครับ มัน level up ได้ด้วยนะ นี่ ตีบวก skill นี่ โอเค shortcut ก่อน shortcut อ่า ไว้นี้ละกันนะครับ อันนี้ก็ shortcut ไว้ตรงนี้ โอเค no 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 ตรงนี้นะครับ ไว้ตรงนี้ได้ไหม ไม่ได้เหรอ โอเค ไว้ตรงนี้นะครับ โอเค เอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไว้สองอันนี้ ไหนมาลอง skill นี้ เฮ้ย เออเออฟัน หมุนฟันนี่ สวยสวย เออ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 โหโหดมาก ดูดูดู skill นี้ โคตรแรง ทีเดียวเกือบตายนะครับ อืม ใครสนใจที่จะโหลดนะครับ ก็เชิญที่ลิงก์นะครับ ตรงการ์ดนะครับ ด้านบนขวานะครับ ที่เป็นรูปตัว i นั่นเองนะครับ ก็ลองเข้าไปดูได้เลยนะครับ โหลดฟรีนะครับ ไม่เสียตังค์นะครับ แล้วก็มาสนุกกันนะครับผม นี่นะครับจะเป็นเลข ไอ ดี ของพี่นะครับ คือ เก้าห้าหนึ่งสองหนึ่งเก้าหก นั่นเองนะครับ คือน้องสามารถมาเล่น co-op กับพี่ได้นะครับ โดยใช้เลขนี้ในการเข้ามานั่นเองนะครับ ก็จดกันไว้นะครับผม เจอกันได้ในเกมนะ นี่ โอเคครับ ถ้าน้องๆคนไหนนะครับ สนใจนะครับ ก็ลองโหลดได้นะครับ ที่เดิมเลยนะครับ ที่เคยบอกไว้นะครับ ก็คือปุ่มการ์ดข้างบนขวาบนนะครับ รูปตัว i นั่นเองครับ โหลดฟรีนะครับผม แล้วก็นะครับ น้องๆคนไหนมีทริคอะไรที่จะแนะนำนะครับ ก็ลองคอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับ เดี๋ยวพี่จะเอามาเล่นให้ดูใน part หน้านั่นเองนะครับผม นะครับ เราก็จะให้เครดิตไว้ด้วยนะ เออ ลองเมนต์ไว้ได้เลย ใครลองเล่นแล้วมีอะไรมาแนะนำนะครับ บอกได้นะครับ หรือว่าจะโชว์ตัวละครหรืออะไรก็ตามนะครับ เมนต์ไว้ได้เลยนะครับ แล้วเจอกันนะครับ part หน้าวันนี้ลากันไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย